วิธีการเลือกซื้อนะครับสเปรย์ทำแม่เล็กไว้ดำก็คือว่าอันแรกนะครับจะต้องไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์หรือน้ำหอมครับสิ่งที่ผมพูดนะครับบางคนก็อาจจะขัดใจในความพูดที่ผมพูดเนาะแต่จริงๆแล้วคือเราไม่สามารถรู้ได้เลยครับว่าเราเป็นคนที่แพ้แอลกอฮอล์หรือน้ำหอมซึ่งปกติแอลกอฮอล์น้ำหอมเนี่ยมันจะใส่มารวมกันในผลิตภัณฑ์น้ำปิ่นไก่โดยเฉพาะรูปแบบของสเปรย์ซึ่งยมใส่กันมากครับเพราะว่าเมื่อใส่ไปปุ๊บเนี่ยจะทําให้ถูกใจครับมันหอมไงถูกไหมครับแต่ถ้าหากเร,วร่วับา มันย่อมทำให้เกิดรอยดำเกิดขึ้นครับเพราะเกิดจากการแพสสะสมนั่นเองนะครับผมและหลายคนผมมั่นใจครับเมื่อซื้อสเปรย์มาแล้วครับก็อยากใช้ให้หมดกระป๋องครับเพราะว่าเสียดายไงเพราะเราซื้อมาแล้วถูกไหมครับและประการถัดมานะครับตัวของสเปรย์ที่ดีนะครับควรจะไม่ทําให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเมื่อใช้ไปแล้วเกิดการสะสมรมเลกใต้ผิวหนังครับทำให้เกิดเป็นมะเร็งหรือก่อโรคขดขึ้นครับซึ่งหลายแบรนด์เนี่ยมักจะใช้ปัญหาตรงนี้ครับเพราะว่าจะเน้นที่ดั็บขินกายอย่างเดียวแต่ไม่ได้สนใจเรื่องอย่างอื่นนะครับ ประการที่3นะครับตัวของผลิตภัณฑ์เองรูปแบบสเปนเนี่ยต้องไม่ทําให้ก่อให้เกิดปัญหาเสื้อผ้ากับเครื่องใช้ที่เราใช้ด้วยถ้าหากว่าเกิดสีขึ้นมาอ่ะคุณพ่นไปปุ๊บ